รถสวยสไตล์สปอร์ต Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเยาทีอาคานะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ทีอาคารถมือสองเสรีไทย เจ็ดสิบสาม บริษัทรถยนต์มือสองที่เปิดดำเนินการมามากกว่า ยี่สิบ ปี และมีรถที่คุณลูกค้าเลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันเลยค่ะ เราอยู่ในสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้ว ลูกค้าซื้อรถได้อย่างมั่นใจเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ โอ้โหเยามีน้องใหม่ล่าสุดเลยสำหรับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ โอ้โห สีสวยมากๆค่ะ ลูกค้าค่ะ ใครเห็นเป็นสีอะไรกันบ้าง บอกเลยว่าสีนี้หายาก ออกสีของเขานะจะออกเป็นเทาเข้ม เทาฟ้า สีน้ำเงิน โอ้โห มองได้หลายสีมากๆเลย บอกเลยว่าสวยโดดเด่นไม่เหมือนใครแน่นอน และสีนี้นะคะ เราเพิ่งเข้ามาคันนี้คันแรกเลย ลูกค้าขาใครที่เป็น เอฟ ซี Honda Civic ไม่ควรพลาดเลยนะคะ วันนี้เราจัดให้แล้ว เดี๋ยวเราไปชมนะคะ ออปชั่นและรอบคันของรถคันนี้กันเลยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านหน้าของ Honda Civic รุ่นนี้นะคะ ไฟหน้าของเขาได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ยาวบอกเลยนะคะว่าตอนกลางคืนนี่ โอ้โห ส่องสว่างมากๆเลย มาพร้อมนะคะกระจังหน้าโครเมียม แบบยาวๆแบบนี้ถึงตาไฟทั้งสองข้างเลยนะคะ และตัดด้วยสีดำนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ของเขาด้านหน้านะคะ ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากๆเลยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านข้างของ Honda Civic คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้เลยนะ และล้อของเขาได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าดอกยางเนี่ยยังลึกอยู่เลย ใช้งานกันได้ยาวๆเลยค่ะและรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบ Engine Remote Start ค่ะ ของเขาสามารถสตาร์ทรถจากรีโมทได้เลยนะคะ เพื่อปรับอุณหภูมิภายในรถให้เย็นสบายก่อนออกเดินทางเลยค่ะสำหรับภายในห้องโดยสารของเขานะคะ เยาบอกเลยว่านั่งสบายมากๆเลยนะคะ ภายในเนี่ยได้โทนเป็นสีดำบอกเลยว่าสวยดุดันเท่สปอร์ตแน่นอนค่ะ เบาะของเขานะคะได้เป็นเบาะหนังค่ะนะคะริ้วรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากๆเลยเบาะเนี่ยกระชับตัวบอกเลยนั่งสบายนะและสำหรับพวงมาลัยของเขาได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถรับสายวางสายนะคะ หรือปรับโหมดต่างๆได้จากพวงมาลัยเลย คันนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start แล้วนะคะ สำหรับคอนโซลกลางของเขาค่ะได้เป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะและแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะโอ้โหปรับอุณหภูมิโอ้โหเย็นฉ่ำแน่นอนค่ะคอนโซลเกียร์ของเขาค่ะได้เป็นเกียร์หุ้มหนังด้วยนะคะนี่เลยหัวเกียร์แทบไม่มีริ้วรอยการใช้งานนะคะและยังมี Eco Mode ให้ด้วยนะคะบอกเลยว่าประหยัดพลังงานแบบสุดๆค่ะนะคะเบรกมือไฟฟ้าค่ะเบรกโฮก็มาแล้วนะคะคันนี้บอกเลยว่าสะดวกสบายใช้งานง่ายมากๆและขับนะคะนุ่มสบายมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับดีไซน์ด้านท้ายของ Honda Civic นะคะบอกเลยว่าเยาชอบมากๆเพราะคันดีไซน์ของเขาคือไม่เหมือนใครไฟท้ายของเขาเนี่ยแบบเป็นรูปตัว C แบบนี้เลยนะคะโลโก้นะ Civic Honda นะคะเครื่องยนต์ i-VTEC นะคันนี้ยังอยู่ครบค่ะและระบบความปลอดภัยของเขาก็ให้มานะคะเซ็นเซอร์ถอยถึงสองจุดเลยเดี๋ยวเราไปชมนะคะภายในห้องเครื่องของรถ Honda Civic คันนี้กันค่ะว่าจะสวยงามและสะอาดเดิมๆกันขนาดไหนไปชมกันเลย โอ้โห บอกเลยว่าเปิดมาเนี่ยสวยสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มแน่นอนนะคะเม็ด คิว ซี ของเขานะอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คเนาะไม่ว่าจะเป็นซีลต่างๆนะคะอยู่ครบเลยนะคะซีลเดิมๆจากโรงงานและเม็ดอาร์คของเขาก็เรียงตัวไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนภายในห้องเครื่องสวยสะอาดมากๆด้านหน้านะคะคานด้านหน้าบอกเลยว่าเดิมๆพลาสติกของเขาน้ำแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะคะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบค่ะนี่เลยนะคะมอกก็อยู่ครบค่ะน็อตฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยแกะขยับแน่นอนค่ะและ Honda Civic คันนี้นะคะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรให้กำลังแรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลยจับคู่มากับเกียร์ ซี วี ที ด้วยนะคะบอกเลยว่าประหยัดแบบสุดๆกันไปเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด คันนี้สีสวยมากๆเลยนะคะลูกค้าคะใครที่อยากทราบราคาแล้วเยาขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันก่อนนะคะและราคาป้ายแดงของ Honda Civic คันนี้นะคะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลยค่ะแต่วันนี้ทางเทียคะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเหลือราคาเพียงกดไลค์กดแชร์กันหรือยังคะถ้ากดแล้วไปฟังราคากันเลยค่ะราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจวันนี้นะคะทางเทียคามีโปรโมชั่นสุดพิเศษออกรถใช้เงินเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนานถึง สาม ปีฟรีบริการขัดสีเคลือบแก้วน้ำยาหนาถึง เจ็ด ไมครอนจากเยอรมันและเรามีการรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการจากบริษัทชั้นนำของญี่ปุ่นถึง สอง ปีเต็มเลยใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้หรือสนใจรถคันไหนก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ ค่ะหรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห หก ห้า แปด แปด เก้า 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 ค่ะ หรือทักมาที่เพจ Facebook นะคะรถมือสองทีอาคาค่ะ ไลน์ แอด แอท ทีอาคาหรือใครนะคะอยากชมรีวิวรถรุ่นต่างๆนะคะ ก็สามารถไปชมกันได้ที่ YouTube รถมือสองทีอาคาค่ะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางที่พลาดไม่ได้เลย TikTok ของทีอาคานั่นเองค่ะ เราจะทำคลิปนะไม่ว่าจะเป็นเกร็ดความรู้เนาะรีวิวรถ หรือมีความสนุกสนานอีกมากมาย ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย